มันต้องเลี้ยงน้อยแต่น้อยมันอยู่คุณกับเฮากันว่าล่ะเฮาจับมันได้ปะ
อืม
มันต้องอยู่ลึงกับมันอีหลีมาเนี่ยต้องให้มันคุณเฮานี่มันมามันบ่คุณผู้ใดเจ้าของเก่ามันก็บ่มีเห็นบ่ล่ะ เป็นจังซี่แหล้ว
เหมือนเดี๋ยวบางเจ้าอยู่สาจะยางว่านเดี๋ยวบางเจ้าอยู่
มันบ่คือว่าไว้เด้อ
ครับเต็มหมดเลย
ไม่ใช่เปล่า
ไม่เชื่อมันก็ ข้าบอยเลย กันกันกันว่ากินเที่ยง
จ้ะ
อืม ตอนบ่าย ว่ากินเที่ยงแล้ว
กับมือว่ามันคำเนาะเฮ็ดบ่ทันเนาะ
รดน้ำไปเรื่องต้องฟัง
อ๋อเอามันบ่อยู่ดอก
มันเขารถน้ำไม่เจ๋ ไม่เกี่ยวว่า เขาได้วะ
จะยก ยกข้างเลย เอาข้างเอกเลยมั้งแก
ไว้ตรงกลาง บ่ค่อยบ่เคียง
พวกคนเลย
เต้ย ว่าน
อันนี้เกิดเดี๋ยวจะฟังนี่บัดนี้ ใช่ เดี๋ยวฟังนี่
ฮะ เดี๋ยวจะฟังหน้าต่าง ถ้าฟังทิศเหนือ
หาฟัง
อืม แล้วหน้าต่างฟังทิศเหนือเนี่ย
ก็ไม่อีกรอบเดียว
จะก็ขึ้นเต็มเต็มเนี่ยทั้งไหน
ก็จดคุณ
หน้าต่างเขาสำเร็จเนี่ย
แล้วฟังเดี๋ยว
เหลือฟังเดียว แต่ถ้าในเฮ็ดจะไปเฮ็ด รอบมันนี้ก็นั่นบ่
อืมไปรอบ
จะล้อมกองเพียงกัน
เนี่ยไม่ใช่ปัญหาดอกทำแล้วเราก็เช่น
กีฬา กีฬากีฬากีฬา เล่นน้ำ
มันอยากกินมาก
นะ ก่อนจะกู้จะเกียอยู่
โอเคตัวนั้นมา
เออโอเคโอเค
อืม
อืมพูดนะ อย่าเขามาพอบ่อหินแล้ว หินนี่หลีแต่ว่าเฮ็ดจะได้เสียไปได้ <laughs> ขนหิน เออเบาวะปูเบาวะ เบาอยู่ <laughs> เป้ยถอยเป้ย เพิ่นสิขึ้นมาแก่นี่ละเป้ย เออ อึบอึบมาเอามีดมีดจกมากดกระไดบนนี้ได้ไหมนี่
เฮ้ยไม่ต้องลงไป
<laughs>
โอ้ย
เอามันสิหมื่นเด้หินแห่เด้นี่ หามไปหามไป ใส่รถ คือมาบอกแม่โคมาโจกให้ โอ้น้ำแห้งคักเนาะ มารอบนี้น้ำแห้งหมดเลยนะ ไม่มีน้ำเลย ไม่มีน้ำเลยตอนนั้นน้ำเหลือเจาะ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  ผักใบผักใบ ผักใบมาขนหิน
ไปได้บ่ก่อนหนึงเนี่ย ฮะ
เป็นรถนักที่เขาเอา
ตอนยกขึ้นรถนะเก้าตี
อืม
ย่าไปหลายก้อนตัว
บอกก่อนไง
มีอย่างที่นะ
ก่อนไงตอนนกกับรถ
บัดนี้ผู้ข้างหน้าไม่พลาดเลยก่อน
เออ
แอบผู้ข้างหน้าไม่พลาดไว้แล้วคืนนี้แต่เรายกขึ้นผู้หน้าส่วนไปทาง อยู่ไปเลย ผู้ผู้หน้า ไปเบิ่งสิลองทดสอบเบิ่ง
ไปพุ่นก็สิทุบเก่านะผมว่านะ
เออ เก่า มันหลายก้อนโคตรนะ ก้อน มันก็ซ้ำเก่าไหม ทุบมันก็ซ้ำเก่าได้นี่เนาะ เขาก็ใส่สองก้อนนึงเอาไหม วันนี้ละหักแล้วนี่สอง
อ๋ออย่าส่ง แดดแดดคนดูอยู่ผมดูแดด
โอ้ยใครอยู่
อันนี้
แม่อีแม่ซื้อ
คนเดียวไปบ่ได้นี่บ่บ่ได้
เอากระสู้ให้เห็นดูเลย
ทุบพ่อก็สิทุบสองก้อนนี่เอา
เออ ทุบออกก็ได้ใส่สองก่อนคือเก่า
เห็นติมุนอยู่บ้าน
เออ <laughs> ฮึบฮึบ มาแล้วมาแล้วไป เมื่อเฮือนเมื่อเฮือนเอาไปเฮ็ดเฮือนให้คักเลยเนี่ย พุ่นเออคนน่ะแหบแน่นอนนี่ลีคนน่ะ
ตีนหมื่นมา หมื่นมาเกือบหมื่นมา
ต้องใส่บูทคือปูใจ
โอ้เนี่ยตีนผมออก
เออต้องใส่บูทจังว่า
พูดกับยุดเองแต่ยาก
โอ้ยอย่าใส่เถอะสัน
ว่าเขากินกิน ผมใหญ่ได้เลย
แล้วแม่เป็นงานใหม่น้ำเป็นงาน
ใส่บันไดดีอัน แต่มันมีรถแล่นอยู่เนาะอยู่ในป่าในโคกก็ได้